เอ๋มิราเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งหลังศัลยกรรมหน้าอกสามีดูแลดีไม่ห่าง ทำเอาฮือฮากันทั้งโซเชียลเมื่อเอ๋มิราทุบหน้าใหม่สวยจนเปลี่ยนชีวิตจนใบหน้า ไม่เหลือเค้าเดิมสมัยคบครูไพบูลย์โดยงานนี้เอ๋มิรา ก็ได้ลงทุนทำศัลยกรรมครั้งใหญ่โดยการเสริมจมูกทำคางและทำศัลยกรรมตาสองชั้น ต้องบอกว่าสวยฉุดไม่อยู่เมื่อเอ๋มิราปังไม่ไหวหลังศัลยกรรมทุบหน้าใหม่ล่าสุดขึ้นเขียงอัพไซด์ ทำนมปิดตำนานลาจอแบน โดยเอ๋มิราก็ได้เผยรูปภาพขณะทำหน้าออ่างกอไก่ 380 cc และได้ระบุข้อความว่าเมื่อวานน้องยังเด็กอยู่ ตอนนี้น้องโตแล้วนะแฮชแท็กทำนมวันแรกจ้าในขณะที่อาจารย์ประจักษ์ชัยก็ได้ระบุข้อความว่าแฮช แท็กเฮ็ดนมเดอร์บ่ได้เฮ็ดนาเอ๋มิราจอไม่แบน ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย ล่าสุดต้องบอกว่าน่าอิจฉาสุดๆเมื่อเอ๋มิราเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งหลังศัลยกรรมหน้าอก สามีป้อนข้าวป้อนน้ำดูแลดีไม่ห่าง โดยงานนี้เอ๋มิราก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า คนที่จะศัลยกรรมแล้วปังในมุมมองส่วนตัวเอ๋นะคะหนึ่ง มีคนคอยสนับสนุนไม่ว่าจะแฟนหรือผู้ใหญ่ที่คอย support เรื่องค่าใช้จ่ายที่พักและคำสอนที่บอกเรา ว่าทำแล้วชีวิตเราจะดีขึ้นไปในทางไหนแต่ที่สำคัญที่สุดคือคนใกล้ตัวเราครอบครัวและแฟนเรานี่แหละ ถ้าเขาไม่อนุญาตไม่อยากให้ทำกำลังใจเราจะหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ คนบางคนอยากทำมากแต่ไม่ได้ทำเพราะแฟนไม่ชอบ แต่เอ๋โชคดีมากที่ไม่ว่าผู้ใหญ่จะบอกให้ทำอะไรแฟนก็คอยสนับสนุนตลอดอยู่ข้างๆคอยดูแล เอ๋ถึงรู้สึกว่าเอ๋โชคดีจังที่ได้มาเจออาจารย์ประจักษ์ชัยพี่เบิร์ตป่าเทพพี่ทนายเก่งพ่อรุ่ง คุณหมอแพรวและปุ๊บปั๊บที่สำคัญ FC ที่คอยสนับสนุนเอ๋ ขอบคุณทุกท่านจากหัวใจขอบคุณที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตผู้หญิงธรรมดาคนนี้ให้มีหัวใจที่เข้มแข็งนะคะ